สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่น้องออกมาอยู่โดมครับ อุ้ย มืดมาแล้ว แลงนี้สิได้ไลฟ์สดบ่น้อ พุ้นน่ะ โอ้โห เดี๋ยวท่านตกเด้อครับ โอ้ ละลาดตัวนี้ ว่าตื่นมาพี่ <laughs> ออกมาโดมครับพี่น้อง ทีมงานลำเพลินโชว์ก็ซักชุด ซักชุด อันนี้ซักชุดตาก นี่ครับ กำลังเก็บของ เมี้ยนของ แยกของออก แม่สวัสดีครับ โอ้ ฮ้อน ผมหลับไปว่างหันพี่น้อง แม่เอานี่เห็นเนี่ย เอาชาเย็น โอ้ มืดมาแล้ว แลงนี้คือสิบ่รอดดอก คุณนะ ฮะ หวานปกติครับ บรรยากาศ มันตัดหญ้าหมดแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเบิ่งทิศทางกัน ไปทางไหน ไปทางพี้ มันไปทางพี้ ตอนนี้ทีมงานลำเพลินโชว์เพิ่นก็เอาเวทีเข้ามาตั้งไว้หมดแล้วครับพี่น้องครับ ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่เฮาครับพี่น้องครับ เห็นเวทีมากางไว้ เห็นเวทีมากางไว้ในโดมจั่งซี้นี่ อดคิดพ้อมื้อแรกที่มาออดิชั่นบ่ได้เลย เพราะเฮาออดิชั่นเทิงเวทีจั่งซี้เนาะครับพี่น้อง จำได้ 19 กรกฎาคม 2566 ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ พุ้นตากชุดให้เรา ตากชุด ตากชุดแล้วก็เตรียมเก็บเข้านะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้กำลังมา มีเหรียญบ่เนาะ เหลือเหรียญจ่ายค่าน้ำแม่ก่อน ครับแม่ สแกนก็ได้ สแกนก็ได้ มื้อนี้ฮ้อนเนาะ เมื่อวานบ่ปานใดเด้เมื่อวาน มื้อนี้ฮ้อน ผมว่าบ่ยั้งแท้ ขออนุญาต แทบหยุดหายใจ เพราะคนยาก คนที่จาก ไม่รู้ช้ำแค่ไหน แย่งของผมไปทำไม เรียบร้อยครับ ว่างหันขึ้นไปเมี้ยนเฮือน เทิงเฮือน ฮะ ขี้ฝุ่น บ่ เพิ่นกวาดถิ่มหมดแล้ว แม่นแต่มื้อนั้น โอ้ ขี้ฝุ่นหลายแฮง <laughs> แนวเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดล่าสุดก็ฝุ่น เปิดวง แต่เปิดวงไปก็บ่ได้เฮ็ดเลย จ้ะ เพราะว่ามาพักก็มันก็มาพักมื้อเดียวเนาะ มันก็บ่พอกระเทินก็เลย ถ้ามีเวลาก็เลยมาพัก บัดนี้ เห็นระเบียงบ่ แม่เห็นระเบียงเทิงนั่นบ่ ระเบียงทางหน้าน่ะ ก็เอาเปลไปผูก <laughs> หลับ <laughs> บ่ได้ตื่นมานี่ก็ออกมานี่ล่ะ อากาศ เปิดพัดลมใส่ แต่แรกก็นอนเล่น นอนเล่นฟัง เบิ่งคลิป เบิ่งยูทูบไป หลับแต่เหิงยังบ่ฮู้ เงียบเหงาครับตอนนี้ เพราะว่าหลายคนก็เมือบ้าน เฮาหยุดหลายมื้อครับ หยุดหลายมื้อ วันที่ 7 พุ้นละ จั่งค่อยพ้อกันพี่น้อง อยู่เมืองเลยครับ จักสิไปไส หยุดหลายมื้อหลาย รอบที่แล้วเมือบ้าน รอบนี้ก็เลยบ่เมือ เมือดุหลาย เขาเจ้าสิว่า เมือพอให้ผู้เฒ่าลาวมีแฮง พุ้นแล้วพี่น้อง มืดมาแล้ว บ่ยั้งดอกคืนนี้ ได้ไลฟ์สดบ่บุ อุ้ย พอให้ได้ไลฟ์ได้ 5 ได้ 10 แหน่เด้อ แต่ได้ไลฟ์ก็ยังบ่ได้อยู่บางมื้อ เฮ้ยเนาะ บรรยากาศ มืดมาแล้ว ธรรมดาแล้วนะ ฝนว่าบ่ได้ มันเป็นยามเพิ่นเนาะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำกันแล้วกันครับ 28 มิถุนายนนี้ครับ ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิได้นำเพิ่นบ่น้อเนาะ หรือสิได้แต่กำลังใจเนาะ กำลังทรัพย์สิได้นำเพิ่นบ่น้อ พุ้นแม่ปอมาแล้ว จะได้ฟื้นบ่นะ <laughs> สวัสดีครับ ว่าจะฟื้นหรือยังไงแม่ <laughs> บรรยากาศ โอ้ ลมมาแล้วนี่พี่น้อง ลมมาแล้ว สู้ไปครับพี่น้องครับ สี่ห้างานก็ปิดฤดูกาลแล้ว ปิดฤดูกาลนี่หนักเลย เราต้องอยู่ให้ได้นะครับ เพราะว่าผู้ซัพพอร์ตเราไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นนะครับ หลายอยู่กำลังใจ กำลังทรัพย์บ่ได้หลายคือเขาเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ให้ได้ วางแผนชีวิตให้ดีนะครับ เราบ่ได้มีมาลัยหมื่นมาลัยแสนซุมื้อคือเขา แต่มาลัย <laughs> ร้อยก็ยังหายากอยู่พี่น้องเอ้ย ทิปแต่ละมื้อได้ 20 บาท 40 บาทนี่ เราก็ต้องสู้ไปครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ทักทายพี่น้องครับ ยามบ่ายแก่ๆ สิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง ลุ้นว่าฝนสิตกหนักบ่ คันฝนตกหนักก็บ่สามารถไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ อาจสิไลฟ์ได้อยู่มั้ง เสียงก็สิดังแหน่ เพราะทางเทิงบ้านมันเป็นสังกะสีนะครับ ก็สิเว้าหยังบ่ได้ยิน แต่ถ้าเบิ่งก่อน บางเทื่อก็สิอาจบ่ได้ไลฟ์ แต่บางเทื่อก็อาจสิไลฟ์ เบิ่งสถานการณ์ครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้นำนะพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเมตตานะครับ เอ็นดูนำครับพี่น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศที่โดมครับ ตอนเย็นครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ